อายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น หลังคาใหม่ วันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์หลังคาใหม่ใหม่ ส้มตำ อย่าบอกได้ว่าบ่แซ่บ บ่แซ่บก็สิกิน แซ่บคือรสลาย วันนี้ส้มตำ กับข้าวเหนียว มื้อเช้ากะ เนื้อวันนี้ก็ ทานข้าวเหนียว คือเก่า ก็อยากอายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น เขียด แกงดอกผักติ้ว ข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวบ่มี อืมเขียด เมื่อเช้าก็เขียดเมื่อแรงก็เขียด เขียดหมดแล้ว ยังไม่ส่งหม่ำไปให้เขาเลย เพื่อนส่งมาให้ อืม วันวาเลนไทน์ มีใครได้กี่ดอกแล้ว เนื้อ
สามีของฉันดูแลทุกคนด้วยความรัก เมื่อมีอาการชาจากปลายประสาทอักเสบนิวโรเบียนมีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก และ บี สิบสอง นิวโรเบียนโปรดอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในเอกสารกำกับยา
อืม
ปกป้องคนที่คุณรักปกป้องไว้ได้เสมอ
เมื่อวานซุ่มสิประกันสิมาลงเนาะเป่าแอลกอฮอล์
ครับ
บัดที่นี่ โอ้ถ้าลงถ้าลงผมก็ต้องชี้ปรับซะเนาะ
อืม
อยู่นี่ซุมื้อนี่เขาบ่ให้ลงซื่อๆ
อ่า
ถ้าลงแล้วก็ต้องมันก็มีการชี้เห็นบ่ล่ะ
อ่า
ก็ต้องชี้ว่าผู้ใดประมาท
แล้วก็ ผู้ใดประมาทผู้นั้นก็ต้องแจ้งข้อ
เออแม่นแม่นขับไปเองก็ต้องประมาท
แจ้งข้อกล่าวหา
ครับ
ปรับ
ครับตามนี้รับคดี
รับคดีอืม
อืมบ่ล่ะ
จำไว้
ตามปจวข้อนี้วันที่สิบสี่เห็นเหตุนี้นี้เหตุเกิดที่นี้
อืม อืม อืม
ห้าร้อยตำรวจรุ่น
กรณี อืมอืม
จึงรับเป็นคดีจราจรที่สิบเอ็ด ไว้ทำการสอบสวนและจากการสอบสวนแล้วเหตุครั้งนี้เกิดจากนายประมาทของนายนี้
อืม
ที่ขับรถ มา
อืม
โดยไม่ระวังก้มดูเท้าเมื่อมองขึ้นมาแล้ว
อืม เกิดอุบัติเหตุแล้ว
จะทำให้รถเสียไปเฉี่ยวชนเสาไฟฟ้า
อืม
รถและเสาไฟฟ้าได้รับความเสียหายแต่นายไม่ได้รับบาดเจ็บ
อืม อืม เจ็บ จึงแจ้งข้อหาทราบ
จึง แจ้งข้อกล่าวหาในข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
อืม ทำการเปรียบเทียบปรับ
นนทนันรับทราบข้อกล่าวหาดีแล้วให้การรับสารภาพ
อืม
ตลอดข้อกล่าวหาและยินยอมชำระค่าปรับจึงทำการเปรียบเทียบปรับ เป็นเงินสี่ร้อยบาทตามคดีที่หนึ่งสองเจ็ดลงวันที่ยี่สิบสี่ คดีจราจรเสร็จสิ้นตั้งแต่เวลาและคืนรถให้นางนี้ไปผู้ถือกรรมสิทธิ์ไปแต่เวลานี้
แต่เวลานี้อืม
ลงก่อน ซุ่มประกันสิมาตีกินบ่ได้ประกันมันก็สิบ่เสียบัดนี้ร้านพญาวลิต
อ่า
มันมันขับรถลงเองอยู่แต่ว่ามัน มันเมานิดหน่อยมันเจ็ดอันแต่ว่ามันไปแจ้งเขาช่วงหาโมงแลงนี่นะ
อืม อืม
ประกันเสียลงไว้เป็นหลักฐานถ้าลงผมก็ต้องปรับบางนั้นมันมันก็บ่ยอมปรับมันบ่เป็นเรื่องของผมมันว่ากับแม่นของมันอยู่
อืม งานอืม
ผมประกันชั้นหนึ่งผมก็ต้องจ่ายเองเอาไปเอามาประกันบ่ลงก็ได้ครับ
อืม ประกันเลยออกไปเข้มเขาเลย
เออ มันสิมาใส่แต่เฮาอยู่เรื่อยใส่เฮา
เอาเขาเป็นตัวประกัน
เออใส่เฮาปรับบ่แห้งแล้วใส่เส้นเฮาไปบ่แห้งแล้วยังสิมาเฮาลงอีกแต่ลงต้องปรับเบิดดอก
อืม อืม อืม
กฎใหม่แล้วเบิดดอก
ก็ลงอีกต้องปรับอีก ถ้าตัวจะเข้มก็เข้มกันเลย แซ่บอยู่ ก็มันหิว แต่จะได้ลบคลิปเก่าอยู่อะ คลิปร้องเพลงกับผู้สาว คนที่ไร้ตัวตนแซ่บว่าแซ่บครับอืม
ตัวต่อ
อาจารย์เขาแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว ต้องรับคดีจราจรไปด้วยเลย
ครับที่แรกลงนี่บ่บ่ทันว่าก็ได้เพราะแต่ว่าเพราะแต่มันสิมาปรับมัน
อืม ต้องลง
ค่อย ค่อยค่อยตัดบ่ว่าเพราะมันสิค้างเออมันมันสิค้าง
ต้องค่อยตัดถ้าปั๊บ ถ้า ถ้าปั๊บเนี่ยต้องตัด
มันเลขมันสิค้าง
อืม
ที่ที่แรกลงลงไว้อย่าเพิ่งตัด
อืม อืม
มันสิค้างมันสิค้าอยู่นี่มันสิบ่แล้ว
ถ้าปรับแล้วต้องตัด
ครับ
อืม
ถ้ามันจะมาปรับอีหลีนี่อ่าจึงรับเป็นคดีและทำการเปรียบเทียบปรับ
กินเป็นบ้าง
เจ้ากินกับหยัง
เขียด
โอ้บ่
เขียดหน่อย
แต่ว่าถ้าเจ้าว่ามันแซ่บๆเลย
สวัสดีดีเจ เจ้าของโรงงานนะ
สาม
มากินข้าวน้ำกันย้ายแม่กินข้าวครับผม สวัสดีครับ กินข้าวกับเกียรติน้อย <laughs> เกียรติน้อยแม่แม่ ครับมาแม่มา บ่แซ่บจังไหนมันบายล่ะ <laughs> ซ้ำ ซ้ำคืนจากเบียกได้ล่ะ ครับครับผมดูแลสุขภาพครับผม อืม
เสียงบ่ดีแล้ว
สวัสดีพี่มุกอืมป้ามุก
อืมเขาคือหูจักว่าร้องเพลง
อืม ผู้ใหญ่บ้านผู้รู้จักจังเลย
อ๋อ
นักร้องคือกันซ้ำ จำไม่บ่ว่างคือกัน เนี่ยแต่บนน้องเล่าเดี๋ยวแม่นเบิด <laughs> แม่นเบิดทุกหมู่บ้านเลย <laughs> อืมสวัสดีนิวโตเงินน่ะ ป้าคำมุก อืม มื้อใดเนาะ <laughs> จะได้กินเขียดน้อย ครับสวัสดีครับมาครับตามร้อยเวทเด้อครับเด้อครับมากินข้าวน้ำกัน ครับ
เจอกันใหม่งวดหน้า
อืม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โอกาสหน้าเจอกันใหม่
ซีน แม่บ้านที่ซีนแห่ง สวัสดี ขอบคุณสำหรับคำอวยพร คุณตะวันได้แจ็คดอกวันหลังผมว่าเราวาเลนไทน์เอิญ
หนึ่งสองเจ็ด หกสาม
ผู้ลางคนว่าอ้ายอ้ายจะดังแล้วว่าท่านว่า อยู่สนามบินก็รู้จักเจ้าว่าท่าน
บ้านของเจ้ามันมันเป็น สูสีกับมนต์แคนเลยติหลาย
อืม
ร้อย
ไม่ได้จูสีดอก
หลายร้อยล้านชู
มันไม่ได้ดัง มันลอยไปซื่อๆอืม
ใครดังใครดังนี่
อืมไม่ใช่มีใครดัง
ดัง ไฟดังไฟ
ดังยังไงเขาติจี้ข้ออีพอแล้วมันเป็นไหมอ้อยเขา
<laughs> ผู้ใดสิกล้าว่าติ
อืมก็มีคนได้ดังเลย ก็ขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์
เอาไว้นี่เนาะ
ครับว่ามันหันดักเดินนอนจัดการเองสวัสดีครับ
ครับ ว่ามันจะแสบอีหลีเครียดจารณากลุ่มปากกากิน
เอาชิม นั่นกระลอยเวนูเนี่ย <laughs> อืม